สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่เกมของ Minecraft นะครับที่ผมแซมมี่ไซโคและคุณเคยานะครับก็วันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านใต้ลาวากันทุกคนว้าว
เย่ โอ้
นะก็ไม่ได้ทำแข่งสร้างมาค่อนข้างนานนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำการแข่งสร้างบ้านใต้ลาวาสุดเจ๋งนี่นะครับก็ใครชอบคลิปแข่งสร้างเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หรือคอมเมนต์ว่าชอบคลิปแข่งสร้างกันนะครับก็เราไปดูคลิปกันดีกว่าทุกคน let's go
Let's go Let's go
มาทุกคนเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับก็วิธีการสร้างนะครับผมผมอย่างแรกเลยผมทำเป็นทางเข้าเนี่ยเป็นลาวาให้มันดูเจ๋งเพราะว่าเราทำเป็นเกี่ยวกับบ้านใต้ลาวาใช่ไหมทุกคนก็วิธีการสร้างนะครับผมได้มาจากช่องที่มีชื่อว่าแมนดูมินนะฮะเป็นช่องเกาหลีนะครับที่เขาสอนวิธีการสร้างแบบว่าเขาเรียกไงเดียวิธีการสร้างประตูลับนะฮะที่เกี่ยวกับลาวาครับเดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าให้เราทำการวางตรงนี้เป็นพื้นนะฮะพื้นที่เราจะทำเป็นอารมณ์เหมือนน่าจะเป็นหลังคานะครับที่เขาทำไว้นะฮะโอเคแล้วต่อไปนะครับเราทำการเจาะรูตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเจาะรูเนี่ยเป็นการเจาะรูที่เอาไว้สลับลงบันไดไปข้างล่างนะฮะไปชั้นล่างไปชั้นต่อไปนะครับนั่นเองโอเคเราเจาะรูไว้ก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการวางไม้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะฮะเพื่อที่เราจะทำเป็นวงจรเกี่ยวกับลาวานะฮะโอเคผมขอขยายตรงนี้เพิ่มประมาณหนึ่งบล็อกนะครับเมื่อกี้เราสร้างอะไรค่อนข้างเล็กเกินไปต่อไปนะครับเราทำการวางไอ้นี่ไปเลยทุกคน dispenser นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้สูตรหนึ่งนะครับเพราะเราต้องใส่ลาวาเข้าไปใช่ไหมทุกคนเราใช้สูตรด้วยกันเราจะวาง dispenser ไปแล้วทำการก๊อปตรงนี้ปุ๊บพอเราวางมันก็จะมีลาวาอยู่ในเครื่องแล้วนะฮะโคตรดีบอกเลยโคตรเจ๋งวิธีนี้ก็ลองไปใช้กันได้นะครับโอเคเราใส่ไปตรงนี้นะทุกคนประมาณนี้นะฮะแล้วมานี้เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ทำการวางวงจรไปเลยตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะเคยดูช่องแมนดูมินก็อาจจะรู้วิธีนี้นะสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็โอเคเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับก็ทำประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนต่อไปเราทำการวาง redstone เลยนะครับให้มันปิดตรงนี้ไปเลยวางไปเลยครับชึบชึบประมาณนี้โอเคแล้วก็ต่อมายาวประมาณหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ครับทุกคนวางไปเลยนะฮะพอเราวาง redstone ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการวางกระจกไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่ลาวาเนี่ยมันจะได้ไม่ไปทับ redstone นี่เองพอเราวางกระจกได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็ทำการวางทุบตรงนี้เลยนะฮะทุบพื้นที่เอ่อประมาณนี้นะครับพื้นที่เราจะทำการเนี่ยให้ redstone เนี่ยมันขึ้นมานะโอเคเราทุบตรงนี้ด้วย redstone ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เราก็จะวางเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการเราใส่ปุ่มมาตรงนี้นะครับเพื่อที่เราสามารถทำเป็นวงจรลาวาหรือผมลืมฮะไม่จำเป็นต้องใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับเราก็ทำการวางวางแค่นี้ครับแล้วก็ปิดพื้นที่ไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการวางปุ่มโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านของเราเนี่ยใช้ได้เออลืมไปต้องมีอ่าเป็น trapdoor ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่มันจะได้ลาวาจะได้ไม่ลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับวางไปแล้วก็ทำการเปิดไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ลงไปข้างล่างนะฮะแล้วก็ทำการวางอันนี้ไปหน่อยก็ได้ทุกคนไอ้บันไดนะเดี๋ยวเอาวางเลยโอเคนะครับแล้วก็ทำการวางบันไดไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่เราจะได้เนี่ยลงไปข้างล่างนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าบ้านของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราวางวงจรลาวาแล้วเริ่มเลยปึ๊บ นี่ทุกคนลาวามันก็จะประมาณนี้นะฮะมันก็จะกลายเป็นบ้านลับลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นบ้านนี่ลาวาก็เริ่มจุดหย่อยนะฮะจุดหย่อยวะจุดหย่อยหมายถึงว่า
หย่อยว่ะ
เริ่มแบบว่าลาวาเริ่มนี่ไงทุกคนแล้วเราก็ต้องถามว่าจะลงบ้านยังไงใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการกดปุ่มอีกรอบนึงเพื่อที่ ลาวามันจะดูดลงไปอย่างนี้เองนะครับเป็นไงเดี๋ยวรอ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 ลาวามันเสร็จนะฮะเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองบ้านทำทำฐานทัพรับลาวาแล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะฮะเราก็ทำการตรงไม่ต้องปิดแล้วกันเราก็ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการมาทำข้างในกันดีกว่านะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนโอเคขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ข้างในนะเพื่อที่เราทำเป็นบ้านใต้รับลาวาแต่แค่คุณคุณถึงไหนน่ะ
โอ้ผมใกล้เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วโอ้โหดูทำโคตรไวทุกคนหลังจากที่เรามานั่งอธิบายเรื่องวงจรนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำบ้านของเราบ้างดีกว่านะครับโอเคต่อไปเราก็มาเคลียร์พื้นที่กันเลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการพื้นที่เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับการสร้างบ้านของเราเนี่ยก็ต้องมีห้องนอนห้องรับคงรับแขกนะครับแล้วก็มีห้องนอนห้องน้ำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนใช่แล้วครับเราจะเริ่มทำกันดีกว่าดีกว่านะครับโอเคนี่เลยเลยธีมวันนี้นะครับผมสร้างบ้านเป็นแนวธีมเป็นไม้นะฮะของแกคุณสร้างบ้านเป็นธีมแนวไหนนี้
ได้ครับ แนวแบบขาว
ขาวๆโอเคแสดงว่าแบบแนว modern ปะเนี่ยแนว modern ปะเนี่ย
ๆได้ อาจจะ modern นิดนึง
อ่าอาจจะมีโมเดิร์น modern นิดหน่อยก็แล้วแต่คุณคือยะเลยนะครับของผมเนี่ยเป็นแนวไม้แน่นอนนะฮะแต่ไม้ของเราเนี่ยจะมีสีสันที่ค่อนข้างจะสวยงามสวยสดงดงามเหมือนสีไม้คอลีนนะทุกคนอาจจะไม่เกี่ยวไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันตอนนี้ผมยังไม่คิดผมยังคิดไม่ออกนะครับว่าฝาผนังเนี่ยเราจะเป็นบล็อกอะไรบ้างนะครับเลยผมจะวางเป็นไม้ของเราไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม้ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยสดงดงามสีไม้แบบสีไม้คอลีนนะทุกคนเออนะประมาณนั้นนะฮะมันเป็น mod ของบล็อก Minecraft นะครับผมก็ทำการทำแบบปูตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับให้มันดูสวยสดงดงามแบบเป็นเป็นไม้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับห้องนอนเนี่ยผมจะจะทำว่าสองห้องนอนนะครับอารมณ์แบ่งแบ่งกึ่งทุกคนแบ่งก็จะเขาแบ่งครึ่งป่ะอ่าแบ่งครึ่งอันนี้ห้องนอนหนึ่งอันนี้ห้องนอนหนึ่งอะไรประมาณนี้มาดูว่ามันจะสวยขนาดไหนครับผมแบบตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ทำอะไรแบบนี้นะโอ้โหตื่นเต้นจังเลยเคียร์ยะคง
ไอ้ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
<laughs> คนเวอร์เลยทำไมคุณเวอร์จังอะโอเค
อ่าเราก็ต้องเราก็ต้องถึงละ
หวังว่าทุกคนน่าชอบนะก็อย่าลืมเชียร์ด้วยกันนะครับว่าเชียร์บ้านของใครนะใครเชียร์บ้านเคียวยะเนี่ยแฮชแท็กเคียวยะนะครับใครเชียร์บ้านแซมมี่นะพิมพ์คำว่าแฮชแท็กแซมมี่แล้วกันนะครับแบบว่าอย่าลืมเชียร์ผมมาเยอะนะครับไม่ต้องเชียร์เคียร์นุ๊บนุ๊บนุ๊บ
เฮ้ยพูดอะไรพูดอะไร
หยอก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 โอเคนะครับโอเคห้องนอนเนี่ยห้องนอนเราทำเป็นผมว่าจะทำเป็นเนี่ยบอกว่าผมทำเป็นแบบเดิมทุกคนเหมือนที่ผมเคยทำนะแบบว่าห้องแบบห้องห้องเดียวมีหลายโซนแหละ get ปะอาจจะไม่ get อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนโอเคเราจะแบ่งครึ่งห้องนอนก่อนแล้วกันนะครับโอเคผมจะแบ่งครึ่งประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปนะครับเราทำการวางอ่าบล็อกเป็นบล็อกผมจะทำเป็นโซนอ่าดำกับแดงแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่มันจะได้ไม่รู้มันเข้ากันหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองทำดูนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเป็นห้องสีแดงเนี่ยเราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับสีขาวได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราวางบล็อกสีดำเนี่ยก็ทำทำการวางเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับสีขาวได้ง่ายมันมันเข้าอยู่แล้วทุกคนเออประมาณนี้นะผมบอกเลยว่าการสร้างครั้งนี้เป็นการสร้างด้นสดล้วนๆไม่มีอะไรผสมเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เป็นการด้นสดล้วนๆนะฮะเป็นการสร้างแบบด้นสดนะฮะแบบว่าไม่มีแบบว่าวางแผนมาก่อนไหมมีนะครับเราสร้างด้นสดล้วนๆเลยนะฮะดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับผมโอเคแล้วก็พวกฝาผนังอะไรประมาณนี้นะครับผมทำการวางอ่าเป็นเอ่อเป็นบล็อกสีดำๆด้วยนะครับผมรู้มันสวยหรือเปล่าทุกคนมันดูแบบฝาผนังมันดูเจ๋งดีนะแต่ผมกำลังวางแผนอยู่นะว่าเอาเป็นฝาผนังประมาณไหนดีว่าจะสวยโอเคเราว่าเอาเป็นพื้นไม้ธรรมดาเนี่ยครับน่าจะสวยสุดแล้วโอเคต่อไปนะครับผมจะทำเป็นเอาเหมือนชั้นวางของหรือไม่ก็เราเดี๋ยวตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเข้าตกแต่งดีกว่าเอาเป็นว่าเราไปทำห้องอื่นกันต่อดีกว่าโอเคจะไว้นะทุกคนตอนนี้คือห้องนอนของเราต่อไปนะฮะห้องตรงนี้ผมคิดอยู่ว่าจะทำเป็นอะไรดีอาจจะทำเป็นห้องอ่ารับแขกไหมทุกคนอาจจะเป็นห้องรับแขกก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ผมว่าต้อง มันต้องมีลงมีรั้วอะไรปิดตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าห้องนอนเราจะไม่เปิด open door เกินไปนะฮะโอเคอาจจะมีแบบเป็นโซนอะไรนิดนึงอาจจะเป็นหนังสือบ้างอะไรหน่อยๆก็ได้นะครับเพื่อแบบเป็นอารมณ์เหมือนฐานทัพของเรานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นห้องส่วนตัวนะครับตรงนี้อาจจะเป็นห้องรับแขกนะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเจาะฝาผนังก่อนแล้วกันนะทุกคนพอเราได้ห้องประมาณนี้นะครับผมทำการเป็นอารมณ์เหมือนเป็นอ่าเป็นโครงเป็นโรงครัวเป็นห้องครัวที่เป็นอารมณ์เหมือนเป็นบาร์หน่อยๆนะทุกคนเออเราจะตกแต่งอะไรเป็นบาร์นะเดี๋ยวเราก็ไม่ดูอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นบาร์ประมาณไหนนะฮะอาจจะเป็นบาร์เทนดูแฮ่บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์
แฮ่อะไรเนี่ยครับ
แน่ถูกแล้ว
อ่ะถูกแล้วโอเคโอเคโอเคเราทำเป็นบาร์นะทุกคนโอเคแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นบาร์หน่อยๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะประมาณไหนนะฮะห้องครัวอาจจะแบบขยับอ่ะขยับมานิดนึงละกันนะขยับมานิดนึงโอเคประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนขยับมาหน่อยๆอ่ะประมาณนี้ได้ไหมเรามาดูว่ามันจะแต่งมาสวยไหมอ่ะน่าจะสวยแหละโอเคก็จะมีเป็นเครื่องครัวเดี๋ยวบาร์เดี๋ยวเราจะทำเป็นแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเจอถ้าเจอชื่อนายด้วย
ชื่อใครอยู่ใกล้กันอย่าง อย่าบอกนะว่า
ถ้าเจอชื่อนายด้วยถ้าทะลุเจอกันไม่ได้ไม่น่าเจอเราออกนะแล้วก็เดี๋ยวเครื่องครัวเราเข้ามาใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับเราได้ห้องครัวตรงนี้แล้วต่อไปนั่นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณอ่าถัดจากห้องครัวไหมทุกคนขยับไปทางขวาหน่อยไหมถ้าถ้าเราเจาะไปตรงนี้เราเจอขยะแน่นอนเราจะทำไปจะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเราเจาะตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราทำการขอเจาะเป็นห้องน้ำก่อนละกันนะครับห้องน้ำห้องน้ำเป็นสีอะไรดีวะอันนี้เป็นไม้ไม้ดำและแล้วก็ไม้ทำออกมันเป็นแบบไม้สว่างต่อไปเป็นไม้ขาวๆแล้วกันโอเคห้องน้ำเราก็จะประมาณโทนสีนี้แล้วกันนะครับเป็นไม้ล้วนๆเลยนะโหบ้านหลังนี้บอกเลยไม้สี่ห้าชนิดนั่นเองนะครับบอกเลยบ้านหลังนี้มีแต่ไม้ไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเราจะมีโซนเปียกกับโซนแห้งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนอ่าโซนเปียกแล้วกันนะตรงนี้ก็จะทำเป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้นะครับใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเรามีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับอ่างอาบน้ำอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับขอไม้นิดนึงครับทุกคนเป็นแบบไม้ขาวๆเลยกันอุ้ยโหเข้ากันเฉยว่ะบล็อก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 นี้เข้ากันเฉยนะครับบอกเลยโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรอันตรายโอเคต่อไปเราก็ทำอันนี้เป็นโซนเปียกครับต่อไปเราก็ทำโซนแห้งตรงนี้นะฮะเราก็จะถัดจากตรงนี้มาหน่อยแล้วกันนะครับเป็นโซนแห้งนะฮะโซนเอ้ยเออโซนแห้งถูกแล้วโซนแห้งก็จะมีเกี่ยวกับอ่าอะไรนะครับก็จะมีพวกโถส้วมใช่ไหมอะไรประมาณนี้ปะอ่าจะมีเป็นโซนพวกโถส้วม
อ่า อ่างล้างหน้า
เอออ่างล้างหน้าโซนอ่างล้างหน้าแล้วก็พวกโถส้วมนะครับอันนี้อันที่เรียกโซนแห้งนะครับประมาณนี้เนาะเราใช้เป็นบล็อกอ่าเป็นขวาแล้วกันนะเป็นคำสั่งแล้วกันนะประมาณนี้เดี๋ยวขอเพิ่มขยายนิดนึงอาจจะมีแบบพี่อ่าแต่งชุดอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้โอเคเราทำมาประมาณนี้เลยเราก็ทำการวางไปเลยชึบชึบประมาณนี้โอเคปั๊บประมาณนี้โอเคได้ประมาณนี้ห้องขาวล้วนไอ้ไม้เนี่ยถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกคนไม่ใช่นะเพราะว่าข้างบนถ้าเราออกไปเนี่ยเราจะไปเจอกับเจ้าเอกกับเลสโตนะเลยไม่อยากเปลี่ยนข้างบนหรือว่าเปลี่ยนดีวะเออช่างมันไปเลยเออไปซีเรียสดินี่ไงช่างมันไปเลยแล้วกันนะครับข้างนอกอาจจะแบบไม่อาจจะแปลกๆหน่อยปะไม่เป็นไรฮะเราไม่มาเราไม่มองข้างบนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลาวามันก็กบอยู่ดีนะโอเคประมาณนี้อันนี้เป็นโซนอาบน้ำนะครับคนนี้จะเป็นโซนแห้งนะครับอะไรประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็มีประตูเกี่ยวกับ mod ที่โหเลย mod เจ๋งมากเลยทุกคน mod มันจะมีประตูด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเป็นประตูประตูเปิดประตูไม่เปิดแล้วกันมันห้องน้ำก็คือห้องน้ำเดียวกันอะเออโอเคประมาณนี้เราทำประมาณโซนประมาณนี้โอเคเติมนิดนึงประมาณนี้อ่าประมาณนี้ละกันนะครับเออประมาณนี้เพื่อที่จะได้ไปจุดต่อไปก็คือเข้าส้วมอะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคระวังนิดนึงปะ ไม่สวยไม่เข้าเท่าไหร่ผมใช้บล็อกไหนว่าลืมแล้วอันนี้ก็ได้อยู่นะที่แปลว่าไม่ได้นะครับหาบล็อกที่มันสวยๆนี้มีบล็อกสีขาวสวยนี้ปะเข้าไหม เข้าอยู่นะเดี๋ยวผมต้องหาบล็อกที่มันเชื่อมกว่านี้ดิโอเคเปลี่ยนแล้วเป็นบล็อก slab แล้วกันนะครับเราวางประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็จะวางตรงนี้ด้วยอารมณ์เหมือนเป็นที่กั้นนะฮะเป็นที่กั้นอ่าตรงเนี้ยผมว่าจะวางอะไรเพิ่มเติมอาจจะเป็นแบบอ่าทุกคนเคยแบบว่าเห็นห้องน้ำญี่ปุ่นปะเวลาเขาอาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบมานั่งเล่นอะไรเงี้ยทุกคนเอออาจจะแบบมีที่นั่งเล่นนะฮะกินลมชมวิวไปแล้วก็นั่งดูคนอาบน้ำอะไรประมาณนี้เออน่าจะน่าจะฮาอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> งงเลยแกงงเลย
อะไรวะน่ะ
ว่าไม่เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าเป็นยังไงเออแบบว่าไม่สมมติอ่างอาบน้ำนี่มันอ่างอาบน้ำรวมไงแบบอาบได้หลายคนอะไรประมาณนี้ทุกคนก็แบบอีกคนนึงอาบอยู่อีกคนนึงก็นั่งจิบครีมกาแฟไปจิบกาแฟเสร็จแล้วลงอ่างอะไรอย่างงี้ทุกคน
อ๋อ อ๋อโอเค
เอออะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงโอเคทุกคนครับเราต่อไปเราจะมาวางพวกเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับเตียงนอนกันนะครับผมไม่รู้ว่านี้มันเรียกว่าหมอนหรือเปล่าน่าจะหมอนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราทำการวางเฟอร์นิเจอร์เลยครับอันนี้ผมได้ทำการแบ่งโซนเป็นดำกับแดงใช่ไหมทุกคนโอเคต่อไปเราทำการวางเตียงนอนประมาณตรงนี่เอาวางตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคเราต้องวางเบาะก่อนวางเบาะลอยฟ้าประมาณนี้นะแล้วก็ทำการวางเตียงนอนประมาณนี้ทุกคนนี่เอ้ยเตียงนอนโคตรเจ๋งมาละแล้วต่อไปเราวางหมอนตรงนี้เลยผมรู้ว่ามันมันคือหมอนไหมทุกคนน่าจะหมอนแหละนะโอเคผมจะวางหาจุดวางอ่ะประมาณนี้ใช่ไหมมันคือหมอนใช่ไหมใช่ไหมทุกคนไม่เรียกว่าหมอนไหมเออมันคือหมอนแล้วกันโอเคเราได้หมอนประมาณนี้นะครับ
ไม่มันไม่ใช่หมอนมันมันไม่ใช่หมอน
อ่ะมันคืออะไร
มันคือหมอนน่ะ
หมอน <laughs> อะไรวะเนี่ยหาไหมหาไหมตลกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยแค่คุณเล่นมุกตลกจังเลยนะเนี่ยคนดูขำกลางแล้ว
เออหมอน โอเคขอบคุณครับคนดู
<laughs> โอเคต่อไปนะครับเราจะวางเตียงนอนประมาณนี้เอ้าเฮ้ยเตียงหายโอ้ยเตียงหายไปแล้วเตียงโดนกลืนเพื่อนนะทุกคนต้องหาจุดวางดีๆคนโอเคเราจะวางประมาณนี้ประมาณนี้โอเคแล้วก็วางจุดดีๆวางมาอ่าได้แล้วแล้วก็วางหมอนไปเลยนะครับตรงนี้โอเคประมาณนี้อ่าแล้วจะหมอนประมาณนี้แล้วจะเป็นดำกับแดงนะครับประมาณนี้เลยนะฮะต่อไปเราก็จะวางเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับห้องนอนครับมันมีอะไรกันบ้างไปดูกันโอเคครับผมพอจะได้เฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับห้องนอนแล้วได้แบบนิดเดียวเองนะเฟอร์นิเจอร์มันใหม่สำหรับผมมากเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะเวลามันใหม่มากเราใช้ไม่ค่อยเป็นเลย
มันไม่เกินไป
ใช่แล้วเลยอาจจะแบบขออนุญาตปรับตัวก่อนแล้วกันประมาณนี้นะครับผมจะแต่งแต่งสองเนี่ยให้มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่แค่ว่าคนละสีทุกคน get ป่ะอ่านี่อันนี้ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่ามีชุดนอนวางหน่อยละกันนะครับเป็นชุดอาบน้ำนะไม่ใช่ชุดนอนนี่หว่าหรือชุดนอนก็ได้เอออาบน้ำแล้วกันนะชุดมีชุดวางตรงนี้เป็นหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เราจะหาเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับตกแต่งที่นี่ก่อนนะครับห้องนอนเนี่ยเราโอ้ย bug อะไรต่อไปนะครับในห้องนอนเราแน่นอนฮะต้องมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะยะแล้วนอนครับเราต้องมีคอมพิวเตอร์ในห้องนอนนะครับเราวางคอมพิวเตอร์ในห้องนอนไปเลยแล้วกันแล้วก็เคสเอาชิบหายแล้วเคสวางไม่ได้เอาวางใต้โต๊ะละกันโอเควางประมาณตรงนี้เอาไม่ได้
ใช่แล้วครับ
<laughs> วางเคสใต้โคใต้โต๊ะไม่ได้จะวางเคสคอมไว้ตรงไหนเนี่ยเออผ้าม่านนี่มันกินพื้นที่เราทุบผ้าม่านออกเลยละกันนะฮะจะได้แบบว่าเออแบบบ้านนู้นกับบ้านนี้เราจะได้เห็นหน้ากันทุกวันอะไรเงี้ยทุกคนเออเดี๋ยวเราลองเอาเอาผ้าม่านออกแล้วกันเออถ้าเราวางผ้าม่านเราจะวางกระจกทำไมใช่ไหมทุกคนเออเอาผ้าม่านออกดีกว่าเราต้องการวางกระจกแบบว่าให้สองบ้านหลังเนี้ยเห็นหน้ากันชัดนะครับแบบว่าแบบเอ้ยสบายดีเปล่ากินข้าวย่างครับคงกินแล้วอะไรประมาณนี้เออประมาณนี้นะฮะอาจจะเป็นห้องนอนรับแขกแล้วก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะวางเป็นโต๊ะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็วางเป็นเคสคอมตรงนี้นะครับแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะฮะก็วางอ่าประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะวางเออประมาณนี้แล้วกันนะจะเป็นห้องนอนแบบค่อนข้างแบบมินิมอลเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราขอเนี่ยเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนกระจกให้มันดูเข้ากว่านี้ดีกว่าโอเคนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนฝาผนังอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะทุกคนมันดูน่าจะสวยขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับผมเลยได้ไอเดียไอดงไอเดียมาใหม่ไงไอดงไอเดียเขาจะมาแค่คง
กินแล้วครับ เฮ้ยนายได้เดียจากไหนอ่ะ
ผมได้ไอเดียมาใหม่นะครับไม่รู้จับทำมั่วๆมันก็ได้ไอเดียขึ้นมานะประมาณนี้ทุกคนเป็นไงนี่มันก็เลยเอาแบบออกตีมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวตรงเนี้ยผมคิดว่านะเราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วป่ะหรือว่าได้ใช้วะเอ้ยเดี๋ยวไม่นะสี่ห้องของฉัน มันมันเกินไปข้างนอกตรงนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเลยทุกคนอย่าไปคิดมากเลยนะเราก็อย่าไปคิดมากนะครับช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากเราก็ทำตรงนี้แล้วกันนะครับเราจะใส่ตรงนี้ประมาณนี้ไอ้ redstone redstone ไปเลย
ฉันจะพา redstone ของนาย
ไม่นะอย่าตัวนี้อาจจะเกินนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมันเถอะโอเคเราได้ห้องนอนประมาณนี้นะคนโอเคเดี๋ยวห้องนอนเนี่ยเราเข้ามาแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับแบบว่านอกจอนะฮะหมายถึงว่าแบบหลังหลังไมค์นะเราเราเราไปตกแต่งห้องทานอาหารต่อดีกว่าโอเคต่อไปเราจะแต่งห้องครัวนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับปูพรมไปก่อนแล้วกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่าเท้าทรงสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเท้าสะอาดนะครับผมเข้าเข้าแบบเข้าที่กินอาหารอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าแค่เนี้ยมันจะน้อยเกินไปนะครับมันจะไม่มีที่เกี่ยวกับเขาเรียกไงเดียไม่มีที่วางห้องวางเป็นแบบที่ทานอาหารนะฮะเลยผมคิดว่าเจาะฝาผนังตรงนี้เพิ่มนะเพื่อที่เราจะมีโบราณสถานไม่ใช่ห้อง
เฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็งพูดอะไรวะ
ห้องกินข้าวเพิ่มเดี๋ยวทุกคนกำลังสงสัยว่าทำไมผมคือคำถึงโบราณสถานเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะดูเดี๋ยวน่าจะรู้กันนะฮะเดี๋ยวรอดูนะรอดูรอดูรอดูนะครับ
แย่
โบราณสถานคืออะไรเดี๋ยวคนจะได้ดูนะฮะหมายถึงของเคยะนะครับผมแอบไปดูบ้านเคยะมานิดนึงแล้ว
แอบแอบดูเหรอวะ
ผมแอบไปดูบ้านเคยะมาแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าบ้านโบราณสถานเนี่ยเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมเจาะฝาฝาผนังเพิ่มแล้วกันนะเพื่อเป็นบ้านนะโอเคนะครับเราได้ห้องห้องอ่ากินข้าวประมาณนี้นะฮะต่อไปเราก็จะวางโต๊ะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวางอาหารเล็กน้อยนะครับเออแบบอาหารไม่รู้ว่าจะวางอะไรก็วางเป็นอาหารตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อไปโต๊ะกินข้าวนะผมจะวางประมาณตรงนี้นะครับโต๊ะเดียวกันเลยดีไหมทุกคนโอเคโต๊ะเดียวกันไปเลยกันผมจะลองใช้ของใหม่นะไม่รู้มันจะเท่ยังไงตรงนี้รู้สึกมันดูแคบแล้ว
คอมใหม่ด้วยเหรอ
ใช่หรอมีคอมใหม่ด้วยหรอ
อ้าวเมื่อกี้คุณบอกใช้คอมใหม่
ผมบอกใช้โต๊ะใหม่เชื่อบอกตรงไหนว่าใช้คอมใหม่โถเอ้านี่ไง
เอาเหรอ กูกู ใส่ shader แล้วกูหลุดเลย
นี่ไงผมเตะออกเซิร์ฟแม่งเลย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวละโอเคเดี๋ยวผมลองใช้เก้าอี้ใหม่นะครับผมจะลองใช้ที่มันดูเข้าๆดูทุกคนประมาณน่าจะเก้าอี้นี้น่าจะเข้าสุดปะหรือเก้าอี้สีขาวดีผมกำลังดูอยู่ว่าเก้าอี้ไหนเนี่ยมันจะเข้าสุดนะฮะโต๊ะเก้าอี้นี้เข้าไหมมันดูแก่เกินผมหาเก้าอี้เข้าๆก่อนทุกคนอันนี้ก็น่าจะได้อยู่อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้แล้วกันโอเคอันนี้น่าจะเข้าสุดแล้วโอเควางประมาณนี้ทุกคนครับโต๊ะกินข้าวเฮ้ยผมอย่าลองใช้ของใหม่ไงทุกคนเราจะแบบเน้นแบบเป็นไม้ล้วนเลยนะครับประมาณนี้เอ่อต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอหาเฟอร์นิเจอร์เพิ่มก่อนโอเคผมขอโต๊ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไหนๆมันก็จะแบบว่าแบบเป็นโซนแบบเป็นจุดเก่าแก่และแบบเป็นไม้ล้วนๆอะไรประมาณนี้ผมขอเนี่ยเป็นแบบนี้ล้วนแล้วกันนะครับต่อไปเราจะมาวางอาหารบนโต๊ะกันนะทุกคนอาหารบอกเลยว่าอาหารโคตรเจ๋งนะครับแล้วเราก็เพิ่มควันไปเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้นี่อ้าวเพิ่มควันบนนี้นะครับประมาณอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาจุดดีๆแล้วเพิ่มนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่มันก็จะลงประมาณว่าแบบอาหารสดใหม่อะครับเคียวยะคือมันไงอาหารสดใหม่นี่ใส่ควันไปด้วยคุณประมาณนี้ครับมันก็อารมณ์เหมือนอาหารสดใหม่ร้อนๆอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะสวยประมาณนี้เลยนะฮะมีอะไรตกแต่งอีกไหมครับเดี๋ยวเราหาเฟอร์นิเจอร์ก่อนไม่น่าจะมีแล้วนะต่อไปก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวห้องห้องครัวนะอันนี้เนาะไม่น่าจะมีอะไรแล้วโอเคเดี๋ยวเผื่อๆนะเราก็แบบมีโต๊ะแล้วเราหาโต๊ะเพิ่มก่อนนะครับเอาตัวนี้แล้วกันนะว่าประมาณนี้ก็จะมาใส่อาหารเพิ่มตรงนี้นะครับผมก็เอาไปควันมาตรงนี้แล้วก็เกี่ยวกับเฮ้ยเอาไปเครื่องดื่มดีกว่าว่ะเออทุกคนเครื่องดื่มน่าจะโอเคเราจะมีเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรเงี้ยทุกคนหาเครื่องดื่มแบบที่มันแบบดูเหมือนเยอะตรงนี้อันนี้เยอะไหมอันนี้เยอะไปไม่สวยนะฮะอันนี้เยอะไปเอาไปเครื่องดื่มประมาณนี้ทุกคนเครื่องดื่มจะวางประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีไหมมีอะไรสวยๆไหมเครื่องดื่มเอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับเครื่องดื่มผมว่าแค่นี้ก็โอเคนี่ไงนี่มีโคโลโคล่าด้วยเขาเท่นะครับประมาณนี้นะเป็นจุดวางเครื่องดงเครื่องดื่มนะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปแต่งเพิ่มต่อไปเป็นห้องครัวนะฮะหาเฟอร์นิเจอร์ก่อนโอเคต่อไปเรามาวางเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวนะใครอยู่ใต้เท้าฉันวะใครอะออกไป
อะไรนะคะ เฮ้ย
ที่บ้านแกอยู่ข้างล่างฉันเหรอ
อย่าคุณลงมานะ
แกทำอะไรบ้านฉันออกไป
อย่า
นี่แกบ้านคุณอยู่ข้างล่างหัวแหละฮะ
ใช่จะชวนใต้ล่าง
ดูครับแกเขาอยู่ข้างล่างผมเห็นชื่อไหม
อย่านะ
อยู่ข้างล่างผมเฉยโอเคแล้วต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับห้องครัวนะตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าวางอ่าตรงนี้เรามีนี่เลยใช่ไหมโอเคต่อไปเราก็จะวางอ่าเตาแก๊สตรงนี้โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่อ่าดูดลมมันมันมันเป็นที่ดูดลมได้ไหมน่าจะได้นะดูดควันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คุณเป็นไรดูดลมเหรอ
ลงไง
โอเคนะครับเออต่อไปนะครับเราก็จะวางมีเกี่ยวกับมีอะไรไหมนี่ไมโครวงไมโครเวฟตรงนี้เลยวางข้างบนแล้วกันเนาะไม่เอาวางข้างล่างไม่ได้โอเคเราวางข้างบนแล้วกันนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกจงพวกจานเรามันมันมีอยู่นะเฟอร์เจอร์นี่ไงหาเราจะวางประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ครับหนึ่งที่ตรงนี้แล้วก็อ่าอันนี้เฮ้ยประมาณนี้วางมงวางมีดก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นตู้นิดหน่อยแล้วกันนะตู้ใส่แล้วก็ว่าไปนะครับใส่คงใส่ของได้เอามาเป็นชั้นดีกว่าเออเป็นชั้นอาจจะดูเหมาะกว่านะครับประมาณนี้เนาะเออแล้วก็วางนี้อ่ะให้มันดูแบบอ่าประมาณนี้ก็แค่นี้ก็พอไม่ต้องเยอะมากโอเคต่อไปก็จะวางเกี่ยวกับพวกของใช้นะครับว่าไปพวกของพวกเขียงอ่ะวางไปเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปมีอะไรอีกไหมมีเครื่องดื่มไม่เอานี่อ่ะเครื่องปรุงประมาณนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับห้องครัวนะตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมบอกมันเป็นเกี่ยวกับบาร์ใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องหาเกี่ยวกับ slab slab ตรงนี้เอาเป็นบล็อกไม้ไหมไม้ก็น่าจะโอเคนะหรือว่าเป็นไม้ประมาณนี้ไปเลยไม่เอาเราก็จะวางตรงนี้ไปเลยแต่แค่เราวางเก้าอี้แล้วกันทุกคนหาเก้าอี้ที่มันเป็นนั่งอ่าเกี่ยวกับนั่งตรงแบบพวกบาร์นะทุกคนเป็นนั่งเก้าอี้บาร์นะหาเก้าอี้บาร์ก่อนเก้าอี้บาร์อ่าเก้าอี้บาร์เนี่ยผมหาอะไรที่มันสวยๆมันค่อนข้างเจอนะครับเลยผมวางเป็นเก้าอี้แล้วกันทุกคนเอาเป็นเก้าอี้ธรรมดาแล้วกันนะครับที่มันสามารถนั่งได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เราจะมีพวกแบบว่าต้นไม้ตกแต่งด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะคุณเกียวยะเอ้ยแกบ้านคุณเป็นต้นไม้เปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โหคุณอยากได้ต้นไม้แบบไหนดีกว่า
เอาต้นไม้ที่แบบเยอะๆเลยมีบ้าบ้านคุณอะ
เอ้ยเดี๋ยวคุณเห็นเดี๋ยวคุณก็เดี๋ยวคุณเห็นคุณก็รู้เอง
เยอะเยอะ โอเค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 ครับก็บาร์เราเนี่ยจะเน้นแบบความแบบธรรมชาตินิดนึงเลยนะครับธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุบทุบไงเนี่ยเราจะวางตรงนี้ลบโอเคเราก็จะวางตรงนี้โอเคประมาณนี้ครับเราจะวางเป็นต้นไม้เพิ่มด้วยกันนะครับเป็นต้นไม้เกี่ยวอ่าเป็นแบบเหมือนแบบให้มันดูเย็นขึ้นอ่ะทุกคนผมเรียกเรื่องไอเดียมันเย็นขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเราก็วางแบบเป็นต้นมงต้นไม้ไปแล้วก็วางพวกข้าวไปตรงนี้เลยนะครับก็สามารถกินได้นะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ควันเข้าไปเพื่อความสวยงามนะครับวางใส่ควันปุ๊บให้มันดูสมจริงขึ้นแบบร้อนๆมาใหม่อะไรประมาณนี้เอ้ยโคตรเจ๋งเลยทุกคนดูดิเรียบตั้งแต่เราแบบโอ้แบบมีอาหารสวยงามแค่นี้ทุกอย่างก็สวยงามขึ้นเลยใช่ไหมคือเนาะนะฮะแค่เรามีต้นไม้ทุกอย่างก็สวยงามขึ้นเลยใช่ไหม
จริงฮะ จริงจริงฮะ
ที่ผมไม่ได้เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองแล้วก็เราดูจบนะฮะว่าบ้านของผมกับเคียวยะเนี่ยเป็นยังไงนะฮะโอเคห้องครัวเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปตกแต่งห้องน้ำเพิ่มเติมต่อไปนะครับเลยทำการตกแต่งห้องน้ำนะฮะแล้วผมมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับมันเป็นเอฟเฟกต์ smoke อะทุกคนผมไม่รู้ว่าถ้าใส่แล้วมันจะเข้าหรือเปล่านะลองดูเออแล้วมันใส่ยังไงเนี่ยเอ้ยมันก็แบบเป็นเอฟเฟกต์ประมาณว่าเขาเรียกไอเดียทุกคนเออมันเป็นเอฟเฟกต์มันใส่ในน้ำไม่ได้เว้ยทุกคนเอ้ยมันก็ใส่ได้ลองใส่ดูทุกคนอ่าประมาณนี้มันอารมณ์แบบเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่เป็นเอฟเฟกต์แบบน้ำอุ่นกำลังร้อนๆอะไรเงี้ยทุกคนเออแต่ว่ามันใส่ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอ้าวน้ำเนี่ยถ้ามันใส่ได้มันสวยมากเลยเดี๋ยวเออวางงี้ก็สวยเนี่ยแต่มันต้องโดดข้ามมาเสียดายอ่ะเนี่ยทุกคนถ้าเราไม่เน้นโดดข้ามมันก็มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ยเราประมาณนี้ทุกคนเออมันก็ดูดีอ่ะทุกคนดูดิแต่เราไม่ใส่ดีกว่านะเพราะว่าขี้เกียจโดดข้ามนะเคยอะผมไม่ใส่แล้วมันโดดข้ามอะไรเงี้ยทุกคนเออเราใส่เป็นแบบอ่างอาบน้ำไปเลยละกันตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ามีผ้าหนูให้ตรงนี้ละกันนะครับวางไว้ตรงนี้ละกันเนาะอ่ามีสองผืนนะวางไว้ตรงนี้อ่ะสองที่แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นห้องส้วมนะฮะเราจะวางห้องส้วมประมาณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามีผ้าม่านปิดมันมีผ้าม่านที่มันปิดได้ปะผ้าม่านปิดได้ปะอันเนี้ย อันนี้เอ้ยปิดได้นี่เดินผ่านไม่ได้โถเอามาทำไมเนี่ยโอเคนั้นเราใช้เป็นธงไปเลยแล้วกันนะทุกคนเป็นธงนะมันมีธงที่แบบเป็นแบบนี้อยู่โอเคอ่ามันต้องยื่นตรงนี้มาหน่อยอ่ะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเออเป็นห้องน้ำญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถส้วมนะฮะประมาณนี้เลยเดี๋ยวใช้โถส้วมอย่างหนึ่งสวยกว่าโอเคผมขอเลือกเป็นโถส้วมประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมได้เฟอร์นิเจอร์มาใหม่ด้วยทุกคนมันมันคืออะไรก็ไม่รู้นะรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันก็ค่อนข้างสวยดีทุกคนถ้าไปใส่พวกใบไม้อย่างเงี้ยเออมันก็สวยดีครับเลยว่าจะใส่ใส่ไปแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราใส่ก๊อกน้ำตรงนี้นี่เป็นก๊อกน้ำด้วยมีก๊อกน้ำเนี่ยทุกคนแล้วก็เนี่ยผมได้ใบไม้มานะผมคิดว่าอยากให้บ้านผมเนี่ยมันดูแบบอบอุ่นนิดนึงทุกคนเออเลยจะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็บ้านบ้านนายอุ่นเกินไม่เอาเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยว
มาม่ากันสิ
เนี่ยเราใส่ประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้มันดูแบบอุ่นขึ้นนะฮะประมาณนี้แล้วก็จะใส่ใบไม้ร่วงตรงนี้ไปนะเพื่อแบบความสวยงามนะประมาณนี้เลยนี่ทุกคนว่าเออแบบใบไม้ร่วงด้วยนิดนึงอะไรประมาณนี้ทุกคนครับมันดูแบบอบอุ่นนิดนึงนะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคผมรู้ว่าจะใส่แล้วมันเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวลองอ่ะแค่นี้เออแค่นี้พอแล้วก็เราใส่ตรงนี้ไปนี่ให้มันดูแบบใบไม้ร่วงประมาณนี้ทุกคนเออมันดูสวยดีนะทุกคนเออประมาณนี้นะฮะไม่รกรุงรังด้วย
<laughs> จริงนะจริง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 
ไม่รกรุงรังด้วย โอเคนั่นเราตรงนี้ออกโอเคเราใส่นี่ไป
พูดดีๆพูดดี
มันไม่รกไงใส่แล้วไม่รกนี่ทุกคนมันดูแบบสวยๆมันดูอบอุ่นดีไงประมาณนี้เออนี่ใส่ไปครับทุกคนแล้วอุ่นนี่ประมาณนี้อบอุ่นดีประมาณนี้นะครับต้องใส่ตรงนี้ด้วยเฮ้บ
ๆจริงจริง จริง จริง
นี่นะใส่ประมาณนี้อ่ะชึบชึบประมาณนี้เฮ้บเฮ้บอ่ะประมาณนี้ทุกคนนะเออมันก็ดูสวยดีนะถ้าเราใส่เป็นนะมันจะดูสวยมากเลยทุกคนถ้าใส่เป็นมันจะดูสวยมากเลยนะครับนี่เราใส่ประมาณนี้แบบนี่สวยดีนะเฮ้ยแต่มันเข้าไม่ห้องน้ำไม่ได้โอเคเราทุบออกเข้าห้องน้ำผมไม่ได้นะโอเคเราทุบออกประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสร้างบ้านให้เสร็จแล้วเรามาดูกันดีว่าบ้านของเราสองคนจะเป็นยังไงอย่าลืมเชียร์แค่แท็กเคียยักษ์กับแซมมี่ด้วยกันครับโอเคเราไปดูดีกว่าทุกคน
ดี
let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้บ้านของผมเคียยักษ์คงก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วสองคนเรียบร้อยเลยครับสำหรับบ้านใต้ลาวานะครับเดี๋ยวเรามาดูของผมก่อนเลยครับเป็นไงนี่เป็นไงแบบมีลาวงลาวาด้วยเป็นไงดูนะดูนะดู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 สองสามปิดลาวาปั๊บเป็นไงเป็นไง
ไม่เห็นมีบ้านเลย โอ้ คอผมก็ปิดได้
รอรอเดี๋ยวรอดูครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับใครดูบ้านของใครเสร็จก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะว่าให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่แล้วก็ให้บ้านหลังนั้นเท่าไหร่นะบอกว่าเชียร์บ้านใครก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมให้อ่าคะแนนบ้านหลังนั้นด้วยแล้วเต็มสิบให้เท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคครับตามมาเป็นไงแกนี่เป็นบ้านใต้ลาวาของจริงเลยเป็นไงนี่
อ่ะ ไป โอ้โห
เข้ามาข้างในตรงนี้จะเป็นแบบบอกเลยว่าแนวเป็นแนวโทนไม้นะรอบนี้เป็นแบบหลายไม้ไม้หลายแบบมาก
นายนี่มันสไตล์อเมริกันโน่ด้วยว่ะ
แน่นอนแน่นอนดูขวากันเลยนี่อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยเป็นไงที่ผมบอกไงว่าแบบสามารถกินหาอะไรมากินได้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบกินกินกาแฟกาแฟกินขนมปังจิบชิวๆกินน้ำน้ำแล้วก็อาบน้ำอุ่นอะไรประมาณนี้เก็ตปะ
เออคุณแซมคุณเรียกเด็กมาได้ปะผมอยากมีเด็กนั่ง
<laughs> เด็กเด็กอะไรเด็กอะไรนี่แล้วก็แบบมีแบบใบไม้ร่วงด้วยเป็นไงเนี่ยเขาเลยตกแต่งใบไม้แบบสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับ
<laughs> ไม่ได้เพื่อนไง อ่า
มีอาบน้ำมีที่นั่งกินลมชมวิวประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบผ้าหนูให้อ่าสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแห้งนะครับที่เป็นส้วมนะแล้วก็ล้างมือได้แล้วก็ตรงนี้แบบอาบน้ำเพิ่มเติมก็ได้นะใครสำหรับใครไม่ชอบอ่างนะครับสามารถอาบแบบนี้ก็ได้เป็นไงเจ๋งอะ
เจ๋งว่ะ
นี่บอกแล้วแบบมีแบบนี้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยก็มีอ่างที่สามารถต้องประกอบเองด้วยนะประมาณนี้แล้วก็มีโถส้วมตดได้ด้วยฮะอ้อเหม็นเหม็นเหม็น
เจ๋งจัด เออ
โอเคเรามาตรงโซนนี้นะถ้าเป็นโซนเกี่ยวกับห้องนอนของผมเลยนะครับบอกเลยตรงนี้จะเป็นโซนแบบอบอุ่นอีกแบบนึงเลยคุณ get ปะ
เฮ้ยผมอยู่บ้านผมแล้วผมอยู่บ้านผมแล้วเจอกันไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นโซนอบอุ่นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับจะมีโทนแดงกับโทนดำนะโทนแดงก็จะประมาณนี้นะครับผมจะมีเตียงที่ประกอบเองขึ้นเองนะฮะแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์มีที่เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็จะมีชั้นวางของตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเสื้อตรงนี้ด้วยเป็นไงไง
เอาจริงมันก็เชียงใหม่สวยนะเห็นปะ
ใช่เตียงใหม่เวอร์ชันใหม่สวยมากเลยนะครับบอกเลยสวยจริงแต่มันต้องประกอบเองคุณรู้ใช่ไหมต้องประกอบเองประกอบประกอบเองหมดเลยแม่งเลยนะฮะ
ใช่ผม มันมันยากอยู่นะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นโซนสีแดงนะก็ดีแต่ว่าสีสีดำก็เหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยนะสีดำก็แล้วแต่
ใช่แหละบ้านเนี่ยเนี่ยห้องผมผมไม่กลับบ้านละ
แล้วแต่คนนะว่าจะชอบแบบไหนเห็นปะเออแล้วแต่คนเลยนี่แล้วก็มีกระจกตรงนี้ด้วยครับแบ่งครึ่งนะจะได้แบบเฮ้ยสวัสดีทักทายกันแบบสวัสดีสบายดีปะอะไรประมาณนี้เอออะไรประมาณนี้
ดำครับดำครับดำ โย่แล้วแต่งตัวก็เห็นแล้ว
เออใช่โอเคตรงนี้จะเป็นโซนอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าเหมือนคาเฟ่แล้วเป็นห้องครัวเลยประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่
เฮ้ โอ้ my god
ก็จะมีเป็นบาร์นะฮะสามารถนั่งเล่นกินลมชมวิวได้อะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมีเป็นเครื่องครัวพร้อมรบพร้อมใช้เลยมีที่ชงกาแฟได้เป็นไงมีเครื่องทำกาแฟด้วยนะครับที่กดน้ำอะไรว่าไปนะครับนี่ก็นี่ตรงนี้ก็สามารถเข้าออกได้ปกติเลยนะครับนี่ก็นี่เป็นแบบตกแต่งด้วยแบบว่าบรรยากาศแบบว่าอ่าแบบเป็นบ้านหน่อยอะไรประมาณนี้นะคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแบบห้องกินข้าวนะครับประมาณนี้เลยนะก็จะมีแบบเป็นเตาผิงให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบที่กินข้าวกินแบบอาหารอะไรประมาณนี้จะเป็นอ่าโซนอ่ากินข้าวส่วนตัวอะไรประมาณนี้เลยเนาะประมาณนี้เลย
ผมว่าคุณบ้านคุณยังขาดไปอย่างหนึ่ง
ขาดอะไรใบไม้อะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไปแล้วไปแล้วนะครับบ้านผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เต็มสิบใครเชียร์บ้านผมให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะนี่บ้านลาวาประมาณนี้นะครับผมก็ไปใช้แบบเป็นลาวาของจริงด้วยเป็นไงลาวาใช้ดูอันไหนไหนแค่โชว์ดิโชว์ดิ
<laughs> ผมผม ผมผมผมก็ปิดได้
ไหนไหนโชว์โชว์โชว์
นี่นี่นี่ ตามมาตามมาบ้านใต้ลาวาใช่ไหมนี่ไงผมก็มีบ้านใต้ลาวาเป็นคอนเซ็ปต์
เย้ไหนไหนโชว์ดิเอ้ยเป็นลาวาจริงด้วยไหนปิดโชว์ดิปิดโชว์ดิ
นะ เดี๋ยวอย่าไปโชว์หนึ่งมาเลย
ไหนไหนไปโชว์ไงเฮ้ยนายมีวิธีปิดของนายเหรอเฮ้ย
เนี่ย โอ้โหเจ๋งว่ะ
<laughs> ใช้คำสั่งลบลาวาโอเคไหนไหนไหนโอเคแล้วจะลงไปข้างล่างเลยปะเย้เอ้ยเดี๋ยวติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเคเอ้ยลงได้อยู่เนี่ยทุกคนดูเป็นบันไดวนนะทุกคนโอ้ยติดอีกแล้วเฮ้ยบ้านคุณนี่เหมือนบ้านป่าเลย
<laughs> อ่าลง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 อ่ะ มันติดบล็อกติดบล็อกติดบล็อก ไง เฮ้ยเขาเรียกว่าตาย
ไหนไหนเอ้ยอยากอยากเห็นลาวาไหนเป็นลาวาดิลาวาดิปิดดิเปิดดิเปิดลาวาเปิดลาวาเปิดลาวาเอ้ยมีลาวามาแล้วมาลาวามาแล้ว <laughs> แล้วผมโคตรเจ๋งเลยทุกคนนี่ก็ข้างล่างเฮ้ยแต่สวยนะไปมองที่มองเผินๆสวยนะเนี่ยเป็นเหมือนแบบที่เหมือนเป็นร้านอาหารกินข้าวข้างนอกอ่ะ
ไง โอ้แล้วบอก ใช่ไหม
get ป่ะ
ใช่ก็แบบเขาก็อยากมาดูแบบชมบรรยากาศชมวิวนี่
เออเหมือนเหมือน เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนสวยสวยเฮ้ยดูดิแต่ว่าแต่ว่าเถาวัลย์เถาวัลย์เยอะจังวะเถาวัลย์
ใช่ไหม แน่นอนผมเราบ้านบ้านผมคอนเถาวันไง
เถาวัลย์เยอะมาก อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ว่าช่วงไหนก็จะมีเถาวันอยู่ทุกที่
เฮ้ยแต่เอ้ยแต่สวยนะดูเผินสวยอยู่เนี่ยโอ้แต่เป็นเป็นธีมสีขาวธีมธีมสีขาวเลยปะเหมือนบ้านแบบพวกแบบยุคกรีกอะบ้านคุณอะ
อ่า มีทางเข้าเลย ใช่ ใช่แล้วครับผมเป็นคนคนยุคกรีก
เออยุคกรีกเอ้ยสวยนะแต่ว่าเอ้ยดู ตรงนี้เป็นแบบเอ้ยตรงนี้เหมือนร้านอาหารโคตรโคตรเลยว่ะถ้าแบบไม่มีแบบพวกแบบห้องรับแขกตรงนี้เหมือนร้านอาหารมากเลยนะ
ใช่ก็ห้องเราห้องอาหารแล้วก็แบบห้องรับแขกไง
เออเหมือนเหมือนเหมือนเออสวยนะครับตรงนี้มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างนะมีป้ายติดร้านอาหารด้วยเออป้ายเมนู
อ่าแล้วเขาเรียกเป็นห้องนั่งเล่นเลยเรียกว่าห้องน้ำ
อ๋อไม่กลับปิดเลยไง
ไม่กล้าปิดเลยนี่แบบเปิดเผยไปเลยบ้านผมอะไรเงี้ย
เออ อ๋อตรงนี้เป็นเป็นโถส้วมนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะครับประมาณนี้นะมีสองจุดเนาะเออสวยสวย
อ่ะ แล้วก็ อ่าไปห้องห้องนอนอ่ะ
ไอ้เก็บไปผมเห็นห้องใต้ดินตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้
ใช่แล้วก็ห้องนอนอ่ะ
อ๋ออีกหน่อยไปบ้านผมป่ะ
เราอยู่ใกล้เคียงกัน
โอ้ยห้องนอนสวยเอ้ยแนวธีมสีขาวนี่ว่าก็บ้านขยะใครชอบสีขาวผมว่าน่าถูกใจนะครับสำหรับหลายคนเนาะ
เขียวด้วย
เออแต่บ้านเขียวอือเลย <laughs> โอเคก็ใครเชียร์บ้านเขียะใครใครเชียร์บ้านเขียะให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราดูกันว่าเราสองคนเนี่ยจะแข่งสร้างบ้านอะไรต่อก็อย่าลืมตามช่องไซโคนและคุณเขียะคงใต้คลิปด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมหรือว่าคอมเมนต์อ่า
ขอโทษกันมา
request มาได้นะครับว่าคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนสร้างบ้านอะไรก็คอมเมนต์มาเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้